เล่นไหมถ้าเล่นก็ถอดรองเท้านะลูก อีก5คนมาเร็วเข้ามาเร็วมาเร็ว มา ใครจะเล่นนะ
มา ช่วงนี้มาอีก5 คนยังขาดอีก5 คนใช่ไหม เอาตัวนี้เป็นผู้หญิง
นะน้องเด็กหญิงผู้หญิงมาลูก
ดูที่ว่าผู้หญิงคนไหนจะเก่งกว่าผู้ชาย
มาเลยครับมาเลย อีกกี่คนครับอีก4ครับอีก4 อีก 3
อีก 4 คนครับผู้หญิงเขาอีก4 คน
อีก3ครับอีก 3 3 คน
เอาอีก 3 อีก 3มีรางวัลทุกคนครับที่มาเล่น ไม่จำเป็นต้องชนะนะครับแต่ผู้ที่ชนะจะได้รางวัล
3 มา มาแล้วครับอีก2ครับอีก2
ไปอีก2
2คนแล้ว2คนนี้เล่นด้วย
ตัวเล็กไปไหม
ตัวเล็กไปไหมลูก2คนนี้พอได้
อ้าวครบแล้วครับครบแล้ว ครบแล้วลูกครบแล้ว
ผมได้ว่าหนังยางขาดนะครับหนังยางขาดมีเปลี่ยนไหม ขาดมีขาด
ยังไม่ทันเล่นและขาดนะ เริ่มแพ้เลย
ขอหมอลำเลยนะครับรอบนี้ ขอหมอลำครับแต่จะลำเซิร์ฟ ที่มีนะครับถ้าตั้งมาแล้วไม่เป็นไรนะครับเพลงไหนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ23คนนะครับเอาละครับ music ครับขอ music เลย
กติกาละรักษาตัวลูกโป่งตัวเองให้ดีอย่าให้แตกก่อน
เดินเลยครับฟังเสียงนกหวีดนะฟังเสียงนกหวีดนะอย่าไม่เหยียบนะ ฟังเสียงนกหวีดนะ
ไม่อย่าไปผลักกันนะลูก
ห้ามผลักกัน
พบกับกำนันสาย
เต้นด้วยเต้นด้วย
มองที่ลูกโป่งเอาไว้จ้องตาจ้องที่ลูกโป่งไว้
เอาแตกแล้ว
คนไหนแตก เอาลูกโป่งใหม่เขายังไม่เริ่ม
มานี่จะไป
เอาลูกโป่งลูกใหม่เขายังไม่ได้เริ่ม
แต่น้องงงแงลงอยู่ห้อง
เดี๋ยวก่อนนะ
แย่สิน้อง
ตาจ้องที่ลูกโป่งเอามาลูกโป่งมาแล้วคนที่แก่ไปขอลูกโป่งใหม่ก่อน
แบบบ้านพี่ดีไหมน้องจ๊ะ
เดี๋ยวช้าๆจะเดินไวเดี๋ยวมันจะแตกอีก
มันร้อนอย่างนี้ถ้าเป็นบ้านพี่ก็คงต้องสาดน้ำ ถ้าแป้งสักทีก่อนที่น้องๆจะต้องโดน สวยๆอย่าง
มองที่ลูกโป่งเขาไว้จ้องเขาไว้อย่าให้ละสายตา
วงมันก็จะแคบลงเรื่อยๆนะครับ
รักษาลูกโป่งตัวให้ดีอย่าให้แตก
ท้องเป็นโล จริงๆเกินโลนะ กำนันขอโมสงกรานต์ปากน้ำโพ งานใหญ่โต นอกสุพรรณไม่ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลูกโป่งอีก2 ลูก
พบกับกำนันสาย
เอาเหยียบเลยครับลุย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 
ลุย เหยียบลูกเหยียบพยายามแตกเหยียบให้แตกรักษาตัวผมเองไว้แตกให้แตก ของตัวเองอย่าให้แตกดูลูกโป่งเองไว้ คนไหนที่แตกออกมาลูกออกมา
ออกมาครับแตกแล้ว
คนที่แตกออกมาก่อนที่จะแตกเหยียบให้แตก เหยียบให้แตกคนนี้ไม่แตกเหยียบให้แตก อย่าให้เขาเองแตก ลูกโป่งที่แตกออกมาคนที่แตกออกมาลูก
วันศุกร์
เอาเหยียบเข้าไป จ้องไปที่ลูกโป่ง คนไหนไม่แตกเหยียบให้แตก เอาแตกแล้วออกมา เอาเหลือน้อยลูก
เอาแล้วแตกแล้วครับ ดูนี่ตอนนี้มันดูตอนนี้ก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนนะไหนใครแตกแล้วเดี๋ยวออกไปก่อนนะ
คนที่แตกออกไปก่อน
วงของเรา
เอาคนเดียวเหลือ
วงของเราเป็นยังไง วงกลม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 
จากวงกลมลูกจากวงกลมไว้
music ครับ music music ครับ music ต่อเลย music ครับ music ฟังเสียงนกหวีดนะดูลูกโป่งตัวเองนะ
อย่าเพิ่งเหยียบนะฟังเสียงนกหวีดก่อนนะอย่าเพิ่งเหยียบ
เอา
เอาเลย
เอา เอา
เอาเหยียบคนไหนก็ได้ลูกเหยียบคนไหนก็ได้เหยียบคนไหนก็ได้ลูกที่เขาเผลอเหยียบเลยลูกที่เขาเผลอเหยียบเลย
เหยียบเลยเหยียบให้แตกเลยเหยียบให้แตกเลยเหยียบให้แตก
ลูกโป่งที่เจ้าของจะไม่เหยียบลูกเหยียบของเจ้าของ
ลูกโป่งมันไม่แตกครับพี่ พยายามเหยียบแล้วมันไม่แตก
รักษาของตัวเองไว้ให้ดีอย่าให้แตก
เอาอย่ายกนะครับอย่ายกนะครับอย่ายกขานะครับนะให้เพื่อนเหยียบไปด้วย
เป็นของคนอื่น เหยียบของใครก็ได้ลูกเหยียบเลย
เอาแล้วครับ
ระวังของตัวเองอย่าให้แตก คนที่เหลือออกไป เอาละทีเนี้ย
เอาแล้วครับ วงเราไหนไหน
เอา
เอา หยุดก่อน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  เอาครับเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วแล้วอีกคนแล้วอีกหกนะ หกคนนะ ห้ามยกขานะครับกติกาอย่ายกขานะครับ
ถ้ายกขาหนีมันก็ไม่แตกเลย
โอเคครับ music ครับต่อเลย
เอาตาเจ้าที่ลูกโป่งไว้ดี ฟังเสียงนกหวีด เอาเริ่มได้ ของใครกันลูกไม่ต้องจ้องเอาของใครก็ได้ที่เขาเผลอเอาที่ออกแล้วแต่รักษาคนที่เหลือ ออกไปเลยลูกคนที่ออกแล้วลูกอยู่ออกไป รักษาลูกโป่งไว้ดีอย่าให้แตก
รู้สึกเขาจะวางแผนดีนะพี่
อย่ายกขานะ
เขาจะวางแผนมาดีนะทีมนี้
เหยียบของใครก็ได้ลูกที่เขาเผลอเหยียบไปเลย
โอ้โหวิ่งรอบ
วิ่งหนีเลย วิ่งเร็ววิ่งเร็วกัน เจ้าที่ลูกโป่งลูกเจ้าที่ลูกโป่ง อย่าพูดใครแค่ที่เขาเผลอเลยเหยียบไปเลย อ้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาตรงนี้เอาตรงนี้เอา เกาะตรงเข้าไว้เดี๋ยวแตก
พักเหนื่อยก่อนไหม เอาล่ะพักเหนื่อยก่อน
จะไม่ไหวแล้ว
นี่ครับยกมายืนตรงกลางให้หน่อยนะครับจะให้วงอยู่แค่นี้
ตัวกว้างไป
นี่แค่นี้พอนะไม่หนีละอ่ะ โอเคครับ
คนที่
อยู่นี่อยู่นี่
คนที่หนีก็หนีสุดชีวิต คนที่ตามก็ตามสุดชีวิตเหมือนกันแล้วมันจะทันกันไหมเนี่ย ก็ประมาณนั้นว่า ขอเป็นเก้าอี้ตรงกลางตัวเลยให้วิ่งวนดีกว่ามั้ง
นะโอเคครับเริ่มเลยเนี่ยวงแคบแล้ว
เอาเจ้าหน้าที่วงไว้แล้ว
วงไว้แล้วแค่นี้นะ
เอาดนตรีมา
เอาเลยครับ
ปล่อยความเสียงก็คือเอาได้ จะออกนอกวงเอาละเนี่ยกระชับพื้นที่แล้ว เดี๋ยว เอา เอาเดี๋ยวน้อยละเดี๋ยวน้อยละเอาไปเจอพื้นที่ไปเอาเดี๋ยวไปดูที่ว่าใครจะเป็นใครเอาเดี๋ยวไปอย่าให้รอดอย่าให้รอดยังเหลือแค่สองเองเอาสามเอาเดี๋ยวเอาเจ็บ เอาทีนี้เอาแล้วเลย อย่าให้เผลอนะเผลอเหยียบเลย
สงสัยเขาวางแผนมาดีพี่
เอาทีนี้เอาแล้ว
จับมือกันครับจับมือกัน
สงสัยวันนี้ผมไม่แตก
กรรมการได้ไหมครับคณะกรรมการเรา คณะกรรมการเราพิจารณาหน่อยครับว่ายังไง
ผมว่า อ้าวพอ ชนะหมด
เดี๋ยว เราจะรวมกันเอาที่หนึ่งเลยไหม เราจะเอายังไงเราจะรวมเอาที่หนึ่ง
เอาที่หนึ่งเลย
หารสาม
เอาปิด
กติกาว่า เขารวมหัวกันแล้ว
ได้ครับพี่
โอเคครับ
โอเคนะครับทั้งหมดชนะนะครับ3 คน